ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอเจริญพร อุบาสก อุบาสิกา กัลยาณมิตรทุกท่าน การอ่านให้อะไรกับเรามากมาย นอกจากความรู้ ความเพลิดเพลิน การอ่านยังเป็นเครื่องมือประเทืองปัญญาชั้นเยี่ยมของคนเรา และเป็นช่องทางการสื่อสารอีกช่องทางหนึ่ง ที่ทำให้คนทั้งหลายถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดของตนเอง ไปยังบุคคลอื่น การอ่านทำให้รอบรู้เรื่องนั้นๆ อย่างชัดเจน และเป็นภูมิปัญญาที่จะถ่ายทอดถึงคนรุ่นหลังๆต่อไป การใช้ชีวิตตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นแนวทางที่ดีที่สุด งานเบาถ้าใจไม่เอามันก็หนัก งานหนักถ้าใจรักมันก็เบา นิทานเซน พระผู้เฒ่ากับคนแบกของ พระเซนชรารูปหนึ่งในประเทศจีน ซึ่งปฏิบัติภาวนาอยู่นานหลายปี ท่านมีจิตดีและกลายเป็นคนสงบเงียบมาก แต่ก็ยังไม่เคยสัมผัสการสิ้นสุดแห่งฉัน และผู้อื่น ภายในใจได้อย่างแท้จริง ท่านไม่เคยบรรลุถึงต้นทาน ความนิ่ง หรือสานติที่สมบูรณ์ ซึ่งเป็นบ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้ง ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงไปขออนุญาตอาจารย์ว่า ผมขอออกไปปฏิบัติบนเทือกเขาได้ไหมครับ ผมถือบวชและฝึกฝนมานานหลายปี ไม่ต้องการอื่นใดนอกจากการเข้าใจธรรมชาติแท้ของตนและโลก อาจารย์รู้ว่าจิตของพระรูปนี้สุกงอมแล้วจึงอนุญาตให้ไปได้ ท่านออกจากวัดโดยมีบาตรและบริขารเพียงเล็กน้อยติดตัว ระหว่างทางได้เดินผ่านเมืองต่างๆหลายเมือง ครั้นออกจากหมู่บ้านสุดท้ายก่อนขึ้นเขา ปรากฏว่า มีชายชราคนหนึ่งเดินสวนทางลงมา ชายคนนั้น มีห่อใหญ่มากเป้ติดหลังมาด้วย ชายชราผู้นี้แท้จริงแล้ว คือพระมัตสุสีโพธิสัตว์ ซึ่งพุทธศาสนิกชาวจีนเชื่อกันว่า จะมาปรากฏแก่คนที่มีจิตสุกงอมในจังหวะที่เขาจะบรรลุธรรม ภาพของพระมัญชุศรี ที่มีการบรรยายไว้มาก มักเป็นภาพพระองค์ถือดาบ แห่งปรีชาญาณคมกริบ ที่สามารถตัดความยึดมั่น มายาคติ และความรู้สึกแบ่งแยกได้หมดสิ้น ชายชราเอ่ยทักถามว่า สหาย ท่านกำลังจะไปไหนหรือ พระจึงเล่าเรื่องของตนว่า เราไปปฏิบัติมานานหลายปีแล้ว ตอนนี้สิ่งเดียวที่ต้องการคือ การได้สัมผัสจุดศูนย์กลางนั้น คือการรู้สิ่งที่เป็น แก่นแท้แห่งชีวิต บอกเราเถิดผู้เฒ่า ท่านทราบอะไรเกี่ยวกับความรู้แจ้งนี้บ้างไหม จังหวะนั้น ชายชราเพียงแค่ปลดของที่แบกมา ปล่อยให้ลงพื้น แล้วพระก็บรรลุธรรม ตามแบบนิทานเซนที่ดี ความหมายก็คือ เราต้องรู้จักปล่อยวาง เพราะทะเยอทะยาน และสิ่งที่ยึดมั่นว่าเป็นภารกิจ ปล่อยวางอดีต อนาคต อัตลักษณ์ ความกลัว ทัศนคติ ความรู้แห่งความเป็นตัวฉัน และของฉันเสียให้สิ้น มาถึงจุดนี้ พระเพิ่งบรรลุธรรมมองชายชราอย่างสับสนเล็กน้อย ว่าควรทำอย่างไรต่อไป ท่านถามว่า แล้วต่อไปล่ะ ชายชรายิ้มก่อนก้มลงหยิบห่อของมา เป้ใส่หลังอีกครั้งแล้วเดินเข้าเมืองไป การจะวาง ของหนักลงได้ ก่อนอื่นเราต้องรับรู้ทุกอย่างที่แบกอยู่ กล่าวคือ เราต้องเห็นความทุกข์โศกของมัน เห็นความยึดมั่นและความเจ็บปวด เห็นความที่เราทั้งหลายต่างรู้อยู่ในวังวนนี้ และยอมรับการเกิดและการตาย หากเราไม่เผชิญหน้า ถ้าเรากลัวตาย กลัวการยอมระวาง และไม่อยากมอง เราไม่อาจเปลื้องความทุกข์โศกไปได้ มีแต่จะผลักไสมัน แล้วก็หวนมายึดจับกลับไปกลับมาอยู่เท่านั้นเอง เราจะปลงภาระได้ ก็ต่อเมื่อได้เห็นธรรมชาติของชีวิต อย่างตรงไปตรงมา แล้วเท่านั้น ครั้นแล้ว ด้วยปัญญากรุณา เราก็สามารถหยิบมันขึ้นมาใหม่ เมื่อปล่อยวางแล้ว เราย่อมกระทำการต่างๆ ในโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือกระทั่งอย่างน่าทึ่ง โดยไม่รู้สึกขื่น ขม หรือเกิดความสำคัญตนแต่อย่างใด รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง พื้นที่ประเทืองปัญญาแห่งนี้ ทำให้เราได้พบกัน ท้ายสุดขออำนวยอวยพร อายุวรรณะสุขภละ อายุก็ขอให้มีอายุยาวนานร้อยการผล วรรณะล้นเลอเลิศประเสริฐศรี สุขะขอให้มีความสุขทุกทิพาราตรี พละมีแรงแกร่งพลังเทิน เจริญพร